สวัสดีครับคุณผู้ชมทีม Haval H6 เดินทางมาจากจังหวัดลพบุรีเพื่อมาให้ทางทีมงานเราครับ Overhorn Sound บางกะปิได้อัปเกรดระบบเครื่องเสียง เดี๋ยวในวันนี้ครับเรามีการจัดเซตระบบเครื่องเสียงครับในการอัปเกรด JBL ในรถ Haval H6 เดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมครับว่าทางทีมงานของเราครับ Overhorn Sound บางกะปิจะเลือกเซตไหนและชุดระบบรุ่นไหนนะครับสำหรับการอัปเกรดให้กับเจ้า Haval H6 ตามชมเลยครับ ขั้นตอนแรกครับใส่ชุดผ้ากันรอยก่อนที่เราจะมาติดตั้งเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัปเกรดเจ้า Haval H6 คันนี้ก่อนครับ ชุดอุปกรณ์ชุดที่1นะครับเรามีการเพิ่มพลังเสียงเบสครับติดตั้งเจ้าตัว Active Subwoofer ของทาง JBL ครับเลือกใช้ครับรุ่นเจ้าตัว Bass Pro Nano ครับซับขนาด Compact ครับที่ให้เสียงเบสได้มีความกระชับและหนักแน่นนะครับตัวซับเองมีการออกแบบและดีไซน์มาครับให้สามารถติดตั้งในพื้นที่ที่มีจำกัดได้เป็นอย่างดีครับและคันนี้ครับก็ยังมีการเสริมด้วยเจ้าตัวชุดลำโพงใหม่ด้วยเราเลือกใช้ครับชุดลำโพงของเจ้า JBL stage 3 ครับเซตนี้ครับคู่หน้าจะเป็นแบบ 2 ทางแยกชิ้นที่มาในรุ่นของ stage 3 607C นะครับเป็นลำโพงที่มีการแยกกันระหว่างชุดลำโพง tweeter ขนาด 1 นิ้ว และก็ชุดลำโพงเสียงกลางขนาด 6.5 นิ้วครับและยังมาพร้อมกับนะครับเจ้าตัวกล่อง Passive Crossover ของเขาครับที่สามารถปรับเรื่องของความใสได้ด้วยนะครับเพียงแค่เรากดที่โลโก้ JBL ของเขานั่นเองครับมาต่อกันที่คู่หลังครับคันนี้ครับในชุดเรามีการจัดเซตคู่กันกับเจ้าตัว JBL stage 3 637F ครับซึ่งเป็นลำโพง 3 ทางแบบ full range นะครับลำโพง 3 ทางแบบรวมชิ้นนั่นเองที่มีครับ tweeter และเสียงกลางนะครับมาให้แล้วนะครับทำให้ตัวลำโพงตำแหน่งเดียวของเขาเนี่ยสามารถที่จะให้เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมได้ครบทั้ง 3 ย่านความถี่เลยนะครับและเมื่อเราเอาของแต่งรถทั้งหมดนี้ครับใส่เจ้า Haval เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนแรกก่อนติดตั้งแผ่น damp เราจะมีการถอดตัวแผ่นพลาสติกเดิมออกก่อนเพื่อเคลียร์พื้นที่ครับก่อนที่จะติดตั้งตัวชุด damp ใหม่ของ Copper เข้าไป เสร็จแล้วเราจะเห็นเป็นพื้นที่โล่งแบบนี้ครับการติดตั้งแผ่น damp จะช่วยปิดตัวช่องต่างๆของประตูรถเพื่อทำให้ตัวประตูรถนั้นเป็นเหมือนกับตู้ลำโพงที่ดีขึ้น แผ่น damp ของเราที่เราใช้จะเป็นแบรนด์ของ Copper ซึ่งมีคุณสมบัติในเรื่องของการซับเสียงซับแรงสั่นสะเทือน สังเกตว่าแผ่นเนี่ยเราใช้เป็นแผ่นที่มีขนาดใหญ่เต็มบานแบบนี้เลยครับเพื่อให้การติดตั้งนั้นดูเรียบร้อยและเพิ่มประสิทธิภาพการซับเสียงที่ดีและแล้วก็มาถึงขั้นตอนการติดตั้งชุดลำโพงคู่หน้าแล้วครับลำโพงคู่นี้เป็นลำโพง2ทางแบบแยกชิ้น ซึ่งองค์ประกอบของเขาเนี่ยจะมีตัวลำโพง tweeter ขนาด 1 นิ้วครับ tweeter เดี๋ยวเราจะมีการฝังเข้าไปที่แผงประตูรถก่อนที่จะมาประกอบเข้าไปกับตัวประตูรถแบบนี้นะครับ ส่วนของลำโพงวูฟเฟอร์ครับมีการติดตั้งมาตรฐานเดียวกันทั้งประตูหลังและประตูหน้าครับติดตั้งเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมได้เรียบร้อยแบบนี้เลย และยังขาดเจ้าตัวกล่อง Passive Crossover ที่เรามีการ wiring ระบบสายนะครับแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยแบบนี้ครับติดตั้งไว้ที่แผงประตูรถแบบนี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับชุดลำโพงคู่หน้าครับชุดลำโพงเดินขนาด 5 นิ้วได้รับการติดตั้งใหม่ครับเป็นลำโพงไซส์ 6.5 นิ้วได้เสียงเบสเสียงกลางที่หนาและกว้างมากยิ่งขึ้นครับคันนี้เราเลือกใช้ครับชุดลำโพง 3 ทางแบบรวมชิ้นครับติดตั้งเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมของตัวรถได้อย่างพอดีแบบนี้เลยนะครับและนอกจากการติดตั้งตัวเซตลำโพงเซตใหม่แล้วนะครับมีการเสริมด้วยอุปกรณ์ซับเสียงด้วยครับพี่เจ้าของรถบอกว่าอยากจะเพิ่มอุปกรณ์ซับเสียงครับทาง Overhorn Sound บางกะปิของเราก็จัดให้เลยนะครับติดตั้งให้เต็มบานแบบนี้เลยครับโดยใช้อุปกรณ์ซับเสียงที่มีส่วนผสมของอลูมิเนียมฟอยล์ครับช่วยในเรื่องของการกันเสียงและลดความร้อนที่จะเข้ามาในห้องโดยสารของเราได้ด้วยนะครับ เรามาจนถึงขั้นตอนในการติดตั้งพลังเสียงเบสให้กับเจ้า Haval H6 คันนี้กันแล้วครับ คันนี้เราได้เลือกตำแหน่งและการติดตั้งไว้ที่บริเวณห้องเก็บของทางด้านท้าย ซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ที่ข้างๆแบตเตอรี่แบบนี้ครับเขามีพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งครับให้เราสามารถติดตั้งซับวูเฟอร์เข้าไปได้ และเรายังมีการดีไซน์การติดตั้งใหม่ครับ โดยการดีไซน์ตัวเพจขึ้นมาใหม่เพื่อมารองรับการวางตัวซับวูเฟอร์ลงไปครับทำให้การติดตั้งนั้นดูแข็งแรงและมีมาตรฐานนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาการติดตั้งซับวูเฟอร์ครับต้องดูแบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า Haval H6 ครับ
我的心里只有你，没有他。你要相信我的情意并不假。只有你才是我梦想，只有你才叫我牵挂。我的心里没有他，我的心里只有你，没有他。你要相信我的情意并不假。我的眼睛为了你看，我的眉毛为了你画，从来不是为了他。自从那日送走你回了家那一天，不是我把自己恨自己骂，只怪我当时没有把你留下，对着你把心来挖。
ผลลัพธ์หลังจากที่เราได้อัปเกรดระบบเครื่องเสียงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมจะเห็นไหมครับว่ารายละเอียดเสียงต่างๆนะครับเสียงนั้นมีความเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นครับเสียงแหลมนั้นมีความทอดยาวครับให้เสียงร้องที่มีความใสเพิ่มขึ้นครับบวกกับครับแม้ว่า sub จะเป็น sub size compact ครับแต่เมื่อทางทีมงานของเราครับได้เลือกตำแหน่งการติดตั้งไว้ที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายแล้วนะครับเบสครับก็ยังให้มิติเสียงในรถคันนี้ได้ดีเช่นกันนะครับสำหรับท่านที่ใช้ haval Jolion haval H6 หรือแม้ว่าจะเป็นตัว HEV และ PHEV ครับก็สามารถอัปเกรดระบบเครื่องเสียงของท่านให้คุณภาพเสียงดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ร้านของเราครับ Overhorn Sound บางกะปิอยู่ติดถนนใหญ่เสรีไทย ซอย 33 หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 023753549 นะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ